ก้าวต่อไปของเราใน Happy mpm นะคะคำว่า Happy ก็คือคำว่าความสุขใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะความสุขซึ่งความสุขใน Happy mpm ค่ะ ในอักษรทั้งห้าตัวนี้เรามีความหมายซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะเป็นคำว่าตัว H นะคะ H ก้าวแรกของเรานะคะก็คือคำว่า H H มาจากคำว่า High Standard นะคะ Happy mpm ก่อนที่จะผลิตสินค้าออกมาจำหน่ายนะคะ เราได้มีการนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทออกมา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในการพิถีพิถันที่จะผลิตออกมาได้คุณภาพ แล้วก็มีประโยชน์กับผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะคะก้าวต่อมาของ Happy mpm ก็คือคำว่า A A ก็มาจากคำว่า Award นะคะ บริษัท Happy mpm ค่ะ การที่เราผลิตผลิตภัณฑ์ออกมา เรามีการการันตีจากผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายออกมาทั่วโลกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์พอลิตินของเราซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เรือธงนะคะ ผลิตภัณฑ์พอลิตินได้รับในส่วนของตรารับรองนะคะ Eco-Cert นะคะ แล้วก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ เอ็น เอฟ เอส นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมาตาลี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันเดอะสแกนเอเชียนะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่บอกว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ทำให้แพ้กับผิวพรรณของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ Happy Coffee ของเรานะคะ ก็ยังจะได้รับในส่วนของรางวัลจากสถาบันนะคะ รับรองอาหารนานาชาติ หรือว่า International Institute ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมาชิกของเราขายดิบขายดีกันมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมาก และอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่ทั้งบริษัทเราแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับ ก็คือเป็นรางวัล Thailand Smart Award นะคะ เป็นรางวัลที่เราได้รับหลายปีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ค่ะ ก้าวต่อไปของ Happy mpm ก็คือตัว P ค่ะ ตัว P มาจากคำว่า Planning ก่อนที่บริษัท Happy mpm นะคะ จะออกผลิตภัณฑ์ออกมา เรามีการวางแผนในเรื่องของการตลาด มีการวิจัยตลาด เรามีทีมของบริษัทที่คอยดูแลในเรื่องของการที่จะออกผลิตภัณฑ์มาแต่ละตัวเนี่ย เราจะทำยังไงที่จะทำให้สามารถที่จะสู้แข่งขันให้กับคู่แข่งได้ แล้วก็สินค้าเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำมาออกตลาดแล้ว เราจะทำยังไงให้ในส่วนของสมาชิกของเรานำไปทำการตลาดได้อย่างง่าย แล้วก็ประสบความสำเร็จในการออกทำสินค้านั้นๆด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ ก้าวต่อไปของ Happy mpm ก็คือ People Centric นะคะ ก่อนหน้านี้บริษัท Happy mpm ค่ะ เรามีในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพตัวเดียวก็คือเป็นผลิตภัณฑ์พอลิติน แต่มาในเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีผ่านไปค่ะ บริษัท Happy mpm มองเห็นโอกาสแล้วก็อยากจะให้สมาชิกได้ทำการตลาดหลากหลายนะคะ เราได้มีผลิตภัณฑ์ในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์มาทาลีนะคะ ซึ่ง สมาชิกทุกท่านสามารถนำไปทำตลาดได้ แล้วก็ที่เติบโตสวนกระแสสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานก็คือ mx protein นะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคในกลุ่ม เอ อาร์ นะคะ ก็สามารถใช้ได้ในทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สินค้าเรือธงของเราค่ะ ก็คือพอลิตินนั่นเองที่ติดตลาดมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ของพอลิตินในแต่ละตัวค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูในส่วนตัวแรกของบริษัท Happy mpm นะคะ สินค้า ตัวแรกของเราก็คือมาทาลีนะคะ มาทาลีเนี่ยเราอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าได้รับรางวัลนะคะ แล้วเราก็มีรางวัลโนเบล ซึ่งมีสารสกัดจากฟูลิลีนนะคะ ฟูลิลีนเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แล้วก็มีสูงกว่าวิตามินซีถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่านะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์มาทาลีสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็เรามีการรับรองแล้วว่าเมื่อใช้แล้วไม่เกิดอาการแพ้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์มาทาลีเนี่ยเรามีออกมาทั้งหมดคือ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว First Serum First Serum จะดูแลในเรื่องของการลดริ้วรอยนะคะ ตัวที่สองเป็น Deep ตัวตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มที่ช่วยเปรียบเสมือนการโบท็อกซ์นะคะ สามารถที่จะดูแลผลิตภัณฑ์เราไม่ต้องไปเข้าคลินิกเสริมความงามเลย เมื่อเราใช้ต่อเนื่องนะคะ สุขภาพผิวของเราก็จะดีขึ้นนะคะ ตัวที่สามก็จะเป็น Night Over Mask Night Over Mask เนี่ยเมื่อเราใช้แล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาทุกท่านจะรู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยสดชื่นนะคะ ตัวติ๊กเองก็ใช้เหมือนกันนะคะ มีความสุขมาก ผิวเบาบางสบายมากๆเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Eye Cream นะคะ Eye ของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ชุดแรกของเราที่เป็นมาทาลีเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ mx protein นะคะ mx protein นะคะ ปัจจุบันนะคะวัยทำงานหรือวัยรุ่นเนี่ยได้หันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ mx protein ออกแบบมาเพื่อใคร mx protein ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการที่จะดูแลสุขภาพ ผู้ที่ต้องการสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะคะ ซึ่งของเราจะเป็นสารสกัดนะคะ เป็น plant-based protein แล้วก็สกัดในขั้นตอนของ isolate นะคะ ซึ่ง mx protein เนี่ยจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุ เนื่องจากว่าเราได้ออกแบบแล้วก็สกัดมาจากถั่วหลายหลากชนิดเลยนะคะ ถามว่าในส่วนของการ ทำ เอ็ม เอ็กซ์ ทำโปรตีนออกมาตลาดแล้วเนี่ยเราจะต้องดูคู่แข่งด้วยโปรตีนโดยทั่วไปนะคะจะมีในส่วนของถั่วลันเตานะคะแล้วก็จะมีถั่วเหลืองนะคะแต่ว่า mx protein เนี่ยมีทั้งหมดสิบถั่วด้วยกันนะคะมีถั่วหลากหลายชนิดแล้วก็มีธัญพืชด้วยแล้วที่สำคัญค่ะเรามีในส่วนของ ไซเลียมฮัสนะคะไซเลียมฮัสเนี่ยจะสามารถพองตัวได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเราทานเข้าไปแล้วนะตัวนี้จะเป็นพรีไบโอติกนะคะเมื่อเราทานตัวนี้เข้าไปนะคะจะทำให้เราอิ่มนะคะแล้วก็ไม่อยากอาหารซึ่งตรงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะนี่คือความมหัศจรรย์ของ เอ็ม เอ็กซ์ โปรตีนผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของเรานะคะและผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ถูกใจต้องตาของสมาชิก Happy mpm คือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเลอาค่ะเลอาเพราะว่าตัวนี้จะมีในส่วนของแชมพูยาสระผมผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องใช้อุปโภคบริโภคซึ่งเราทุกครัวเรือนก็ต้องใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะดังนั้นเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไปการที่เรามาทำตลาดตรงนี้เราสามารถที่จะนำไปเสนอให้กับสมาชิกได้ในทุกๆเดือนเลยทีเดียวนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะสินค้าเรือธงของเราค่ะที่ครองตลาดมายาวนานอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของพอลิตินนั่นเองเป็นผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนะคะซึ่งเราจำหน่ายมานะคะเติบโตเป็นหนึ่งในสามของทวีปเอเชียเลยแล้วก็จำหน่ายในต่างประเทศมากกว่า ห้าสิบ ปีเลยนะคะค่ะแล้วก็เติบโตมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาของพอลิตินนะคะตรงนี้เนี่ยพอลิตินคืออะไรพอลิตินเป็นสารสกัดจากละอองข้าวรายค่ะแล้วก็เราเนี่ยเราได้ พิถีพิถันในการที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ออกมานะคะเราเริ่มต้นจากไร่ที่ทำการปลูกข้าวรายโดยเฉพาะเลยนะคะไร่ที่ทำการปลูกข้าวรายมีเนื้อที่ถึง หกพันห้าร้อย เอเคอร์นะคะซึ่งในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ในการเตรียมดินที่จะปลูกข้าวรายนะคะเรามีการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะและในหนึ่งปีนะคะแล้วก็แหล่งน้ำนะคะมาจากภาคเหนือของสหรัฐอเมริกาซึ่งต้นน้ำก็มาจากแคนาดาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เราพิถีพิถันแม้กระทั่งแหล่งต้นน้ำเลยนะคะค่ะตัวนี้ก็คือเป็นการพิถีพิถันอย่างที่บอกค่ะในเรื่องของการเก็บเกี่ยวอย่างข้าวรายของเรานะคะเราปลูกมาทั้งปีแต่การเก็บเกี่ยวใช้ระยะเวลาแค่สองสัปดาห์เองนะคะดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน ในพื้นที่ไร่ของเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีความชำนาญนะคะในการที่จะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์ว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเพื่อจะได้ประโยชน์ในการนำไปใช้ในการสกัดละอองเกสรข้าวไรของเราด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสิ่งที่เราได้รับรางวัลนะคะพอลิตินเนี่ยเรามีการสกัดนะคะในส่วนของขั้นตอนที่เรียกว่า เอช โอ ทู นะคะซึ่งเราเรียกว่า เอช โอ ทู extraction ซึ่งเป็นการสกัดเอาเกลือของข้าวไรออกมาสกัดเอาไรสกัดเอาฝุ่นเพื่อที่ตัวนี้จะไม่ละลายน้ำแล้วก็เวลาที่เรานำไปให้ผู้ป่วยรับประทานนะคะก็จะทำให้เขาไม่เกิดอาการแพ้ด้วยนี่คือขั้นตอนของความพิถีพิถันในการที่จะผลิตสินค้าคุณภาพดีนะคะซึ่งบริษัท Happy mpm เราก็มีในส่วนของการซื้อลิขสิทธิ์นะคะมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งโรงงานผลิตของเราอยู่ที่รัฐโอไฮโอชื่อโรงงานกรามิเนตนะคะซึ่งบอสของเราก็เคยไปเยี่ยมแล้วปรบมือให้กับบอสด้วยค่ะ และเร็วๆนี้ได้ยินข่าวว่าบอสจะไปเที่ยวที่โรงงานด้วยนะคะเรามีห้องนะคะที่ชื่อว่า Happy mpm ด้วยนะคะถ้าทุกท่านได้เข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัท Happy mpm นะคะ ค่ะอย่างที่บอกค่ะเมื่อเราได้พิถีพิถันในเรื่องของการเก็บเกี่ยวพิถีพิถันในเรื่องของสารสกัดนะคะเพื่อที่จะออกมาให้ได้ประสิทธิภาพแล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้ดีที่สุดแล้วนะคะในหนึ่งเม็ดของพอลิตินนะคะเรามีสารอาหารมากกว่าสามร้อยชนิดนะคะมีทั้งกรดอะมิโนกรดไขมันวิตามิน แล้วก็ในส่วนของนิวทรีอิตนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะในหนึ่งเม็ดเราสามารถที่จะบำรุงสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่ป่วยก็สามารถทานได้นะคะค่ะผลิตภัณฑ์พอลิตินของเรานะคะอย่างที่บอกว่าเรามีสารอาหารมากกว่าสามร้อยชนิดนะคะดังนั้นกลไกในการทำงานของพอลิตินที่ขออนุญาตยกขึ้นมาสามกลไกนะคะที่จะมาดูแลนะคะว่ากลไกหลักๆของการทำงานพอลิตินซึ่งจะมีกรดสามตัวที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของผู้ป่วยนะคะค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของกลไกแรกนะคะจะเป็นกรด amino acid เป็นการป้องกันนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพสามารถทานป้องกันได้ด้วยกลไกการทำงานของกรด amino acid ตัวนี้นะคะทำให้เราไม่เกิดอาการเจ็บป่วยแล้วก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วแต่เมื่อเราเจ็บป่วยแล้วค่ะเราก็จะมีในส่วนของ นิวทรีอิกนะคะซึ่งเป็นส่วนของการดูแลสำหรับผู้ป่วยแต่ยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ cyclic hydro acid นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดูแล ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นอาการที่เขาเป็นอยู่ไม่แพร่กระจายแล้วก็จะไม่เกิดโรคเพิ่มเติมนะคะอย่างที่เราบอกค่ะ pollitin เป็นสารอาหารที่ไปบำบัดเซลล์นะคะเราเข้าไปถึงต้นตอของการเกิดเหตุของโรคดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทาน pollitin เข้าไปนะคะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดใสขึ้นด้วยใช่ไหมคะค่ะมีใครได้ทาน pollitin บ้างแล้วคะ โอ้โหมีหน้ามีแต่คนหน้าตาดีทุกคนปรบมือให้กับทุกท่านด้วย นี่ก็คือกลไกอย่างที่ติ๊กบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสามกลไกหลักนะคะค่ะแล้วที่สำคัญค่ะทางบริษัท Happy mpm นะคะเราได้มองเห็นถึงประโยชน์ในการทานสารอาหารตัวนี้นะคะและเราได้ทำการทำการันตีนะคะกับบริษัทโตเกียวมารีนก็คือทำประกันมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทค่ะ เป็นการประกันนะคะในส่วนของละอองเกสรข้าวรายค่ะในกรณีที่ผู้ป่วยเกิดมีปัญหาในส่วนของการทานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะเราจะมีการประกันให้กับฝ่ายขายหรือสมาชิกนะคะทั่วประเทศของ Happy mpm แต่ว่ายกเว้นนะคะผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างใน ในส่วนของ Shopee หรือว่า Lazada นะคะตรงนี้สำหรับผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าขายของตัดราคานั่นเองนะคะเราก็จะไม่มีสิทธิ์คุ้มครองซึ่งเราสามารถจะเอาในเงื่อนไขตรงนี้ค่ะไปแจ้งกับลูกค้าหรือแจ้งกับลูกค้าว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากการซื้อสินค้าผ่านสมาชิกของ Happy mpm ซึ่งเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะค่ะ นี่คือ pollitin นะคะหลายท่านเนี่ยก็มีผู้บริโภคอยู่แล้วใช่ไหมคะเมื่อเราทานแล้วก็มีผู้บริโภคเราก็อยากจะแนะนำนะคะให้ทุกท่านได้ลองนะคะเมื่อเข้ามา Happy mpm สิ่งที่อยากจะบอกในขั้นตอนต่อไปก็คืออยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ทดลองกินทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Happy mpm เพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เราได้คัดสรรแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมีคุณภาพแล้วก็ออกตลาดแล้วก็สามารถที่จะทำตลาดได้อย่างง่ายดายเลยนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีทุกตัวเลยนะคะหัวใจสำคัญค่ะเราจะทำอย่างไรคะที่จะให้ผู้บริโภคของเราใช้สินค้าและมีความสุขมากที่สุดเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นพี่อ้อไหมคะ พี่อ้อขึ้นมาแชร์ใช่ไหมคะพี่อ้อขึ้นมาแชร์แล้วพี่อ้อบอกว่าถ้าพี่อ้อไม่มาทานพอลลิตินพี่อ้อจะมีความสุขพี่อ้อจะได้ไปอยู่ไร่พี่อ้อจะได้ไปนู่นไปนี่แบบวันนี้ไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าอย่างดังนั้นค่ะ ตัวอย่างเราก็มีให้เห็นนะคะ พี่อ้อหรือว่าแม่แม้กระทั่งนายหัวเมื่อสักครู่นี้ท่านขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าถ้าไม่มีพอลลิตินสุขภาพท่านก็แย่ ท่านอาจจะไม่ได้ไปนู่นไปนี่เมื่อวานอยู่ต่างจังหวัด วันนี้ก็มาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆที่สำนักงานใหญ่ปรบมือให้กับพี่อ้อแล้วก็นายหัวด้วยนะคะ ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะของคำว่า happy ก็คือตัว Y Y ก็คือ you ค่ะ เราจะก้าวไปก็คือต้องมีเราแล้วก็มีอยู่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ ค่ะ Happy mpm เราก้าวมาเกินกว่า สอง ทศวรรษแล้วนะคะ จากท่านผู้บริหารท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธาน ปัจจุบันนะคะ ท่านได้มอบหมายในส่วนของการบริหารงานให้กับบอสทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็มีกรรมการบริหารทั้งสี่ท่านของเรา ซึ่งวันนี้ก็ได้มานั่งให้กำลังใจพวกเราด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์วัดของเราด้วย